สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคิดเพื่อชาตินะครับวันนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับในเรื่องของพระราชบัญญัติ การอุดมศึกษาฉบับใหม่นะครับ กับการปฏิรูปประเทศ ใน2ตอนแรกเนี่ยเราพูดกันในเรื่องของปัญหามากมายเหลือเกินในการเปลี่ยนแปลงของสังคมในเรื่องของความเป็น globalization พูดกันในเรื่องของการบริหารประเทศพูดกันในเรื่องของคุณภาพทางการศึกษา เสร็จแล้วตอนที่2เนี่ยเราก็มาพูดกันในเรื่องที่จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ ถ้าภายในสิ้นเดือน ธันวานี้พรบเข้าสู่สภาผ่านสนช.แล้วเนี่ย จะเกิดกระทรวงใหม่เกิดขึ้นก็คือกระทรวงการอุดมศึกษา
วิทยาศาสตร์
ก็จะเป็นอยู่2กระทรวงก็คือ1กระทรวง ศึกษาธิการ และอีกกระทรวงหนึ่งก็คือกระทรวงการอุดมศึกษา วันนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์ดร.ธรรมศักดิ์ พงศ์พิชญามาศนะครับท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศและเป็นอดีตผู้บริหารมหาวิทยาลัยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับ
สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์จรัส วีสุวรรณนะครับคณบดีอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์และรองอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ2สัปดาห์ที่ผ่านมา รู้สึกว่าเราจะพูดเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของถ้าไม่เปลี่ยนตายแน่ หลายมหาลัยในโลกเนี่ยมีการ ยุบตัวก็คือไม่สามารถเดินหน้าได้ คนยุคใหม่ไม่ได้สนใจกระดาษ ไม่ได้สนใจความมีปริญญาแต่สนใจว่าวิชาอะไรที่จะทำมาหากินได้
ใช่ทำหากินได้
ผมมีเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจ เดินเข้ามา ผมถามเขาว่า บริษัทท่านใหญ่เหลือเกิน ทำไมมันใหญ่โตและทำไมบริหารได้ ท่านรับด็อกเตอร์มาเยอะๆหรือรับคนที่มีการศึกษาสูงๆหรือบอกไม่ใช่พี่เข้าใจผิดแล้ว ผมรับคนที่จะมาทำประโยชน์ให้กับบริษัทผมได้ ผมบอกอ้าวแล้วทำยังไง คำถามแรกผมจะถามว่าคุณมาบริษัทผม คุณจะมาทำงานอะไรให้ผม
ใช่
อันนี้คือคำถาม
ถูก
อันที่สองวิธีการนะครับ ผมให้คนสมัครมาทั้งโลกเลยแต่ผมใช้ หุ่น AL <laughs> เนี่ยคัดนะครับ คัดมา10คนเท่านั้นเอง ที่ผ่านเข้ามาและสัมภาษณ์ เพราะว่าการที่จะไปรับสัมภาษณ์คนทั้งหมื่นคนแสนคนเนี่ยทำไม่ได้เสียเวลา เพราะงั้นป้อนโปรแกรมเข้าไป นะคุณส่งใบสมัครมาเนี่ยพออ่านแล้วเนี่ย พวกนี้เขาจะคัดมาให้เลยเอา10 10แล้วถึงจะมาเจอกับคนเป็นๆอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง
อืม ถูก
หลายอย่างที่เกิดขึ้น
ถูกครับ
เท้าความสักนิดนะครับทำไมจำเป็นอย่างไรถึงจะต้องมาปฏิรูปการศึกษาในระดับอุดมศึกษา
คืออย่างที่ท่าน สิทธิเดชพูดนะครับว่า บริบทของโลกมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนหมดเลย
คนสมัยปัจจุบันเนี่ย เราอาจจะเห็นก็ว่าเขาเป็นคนดิจิตอลทั้งนั้นนะ ใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยมือถือก็ไม่ใช่มือถืออย่างเงี้ยเป็นมือถือพับได้ หรือต่อไปเนี่ยอาจจะต้องใส่ชิปในตัวเอง หรือพัฒนาตนโดยที่ว่าไม่สนใจว่าตัวเองจะเลี้ยงดู เลี้ยงชีพยังไงนะ แต่ก็สามารถทำมาหากินหาเงินหาทองได้มันมีงานเยอะแยะไปที่สามารถทำและสร้างเงินได้ในโลกยุคใหม่
ครับ
นะครับดังนั้นคำว่าปริญญาหรือกระดาษไม่ใช่แล้วล่ะ มหาลัยเองก็อาจจะต้องปิดหรือปรับตัวหรืออาจจะต้องทุกช่วงวัยต้องเรียนในมหาวิทยาลัย นะไม่จำเป็นต้องอายุ17 18อาจจะ60 80 90ก็มาเรียนได้
ต้องมีการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง
ปรับได้ครับครับและการเรียนการสอนก็ต้องใช้การสื่อสารด้วยโลกสมัยใหม่มากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นเมื่อสัก10 ปีที่แล้วเราพูดกันว่า Mass Open Online Courses MOOCs นะ
โอ้ถือว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น
อย่างนี้ก็เขาก็ใช้กันและเมืองนอกก็ใช้อย่างนี้
ครับ
สอนหลักสูตรการบินหลักสูตรวิศวกรรมเขาก็สอนแต่อาจารย์ต้องตามไปดูหรือเด็กต้องกลับมามหาวิทยาลัยมาปฏิบัติการในห้อง
ครับ
ปฏิบัติการเขานะ แลบพวกนี้ยังต้องการอยู่การเรียนอย่างนี้ยังต้องการอยู่การอาจารย์จะต้องทำหน้าที่เป็นโค้ชทำหน้าที่โค้ชเขาให้ผู้เรียนนี่สามารถที่จะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก
ต้องเป็นโค้ชไม่ใช่ทำหน้าที่เฉพาะความเป็นอาจารย์
เป็นโค้ช ไม่ใช่ สั่งงานให้เด็กไปทำ cut and paste มาตกสมัยใช้ไม่ได้
เพราะฉะนั้น
เด็กไม่รู้
ถ้ามาพูดในด้านนี้ก็คือหมายความว่าตัวอาจารย์ก็ต้องปฏิรูปตัวเองแล้ว
ครับ อาจารย์ต้องทันสมัยด้วยครับ
ต้องทันสมัย
สอนหนังสือต้องให้เด็กเปิดเน็ตได้ตัวเองก็เปิดด้วยสอนด้วยถือไปคุยไป
โอ้ถ้ามาหยิบตำรา
ว่า อ๋อไม่
มาให้ไป
ตำราเนี่ยเด็กมันอ่านอยู่แล้วเรา assign เขาอ่านเขาอ่านอยู่แล้ว
อืม
assign เขาทำอะไรเขาค้นหนังสืออยู่แล้วเขาค้นเร็วกว่าเราอีกบางทีนะผมว่าภาระเด็กรุ่นใหม่นี่มากกว่าเราด้วยซ้ำไป
มากกว่าต้องแข่งขันกับคนทั้งโลก
แต่ว่าเขาต้องเรียนรู้ให้ถูกทางนะ
ครับ
เรียนรู้ให้ถูกทาง
คนทั้งโลก 7,000 กว่าล้านคนแข่งกันหมดเลยแต่เราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ไม่ทราบใช่ไหม
ครับ 7,000 กว่าล้าน ถูกครับ ครับ คือความพึงพอใจที่จะเป็นคนไทยนะเนื่องจากเรามีอาหารการกินสมบูรณ์
ครับ
อาจจะไม่มีแต่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาประเทศได้เท่าเทียมและสร้างเม็ดเงินผ่านเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ New Economy ยกตัวอย่างกาตาร์ดูไบเนี่ยเขาสร้าง economy ใหม่ขึ้นมาด้วยเงินน้ำมัน ขายน้ำมันแล้วก็มาสร้างตึกให้คนมาเที่ยว
อืม
สร้าง air condition สร้างไฟฟ้าสร้างน้ำจืด จากเทคโนโลยีที่เขาใช้เงินซื้อ อันนี้เขาสร้างเม็ดเงินใหม่
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้เม็ดเงินที่มาจากภาคอาหารการเกษตรบริการเนี่ยพัฒนาประเทศมา 400 ปีเหมือนกัน แต่ช้าของเขาพัฒนาแค่ 20 ปีได้ขนาดนี้
ก็คือเขาสร้างคน
สร้างคนสร้างความรู้แต่เขาซื้อนะเขาใช้เงินซื้อเขาไม่มีมหาลัยดังๆหรอก
สร้างคน ครับ อืม
แต่ประเทศที่จะแย่อยู่ทุกวันนี้คือเวเนซุเอลานะ
ครับ
ใช้เงินน้ำมันผลาญหมดทำประชานิยมหมด แล้วก็ไม่มีอะไรเหลือให้กับประเทศเลย
กลับมาประเทศไทย
ครับประเทศไทยเรามีพร้อมหมด
เกิดอะไรขึ้น
ประเทศไทยที่ยังไม่ดีเท่าที่ควรเพราะเรามุ่งหวังแต่พึ่งต่างประเทศ
อืม
เราไม่คิดจะพัฒนาการพัฒนาและพึ่งตัวเองก็คือเนี่ยพรบสองฉบับนี้นะครับ
สองฉบับอ้าวว่ามาพรบสองฉบับ
แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ครับ
มันจะแก้ปฏิรูป
ก็
ปัญหาที่คุยกันเยอะแยะได้อย่างไร
ตามนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ครับ
เขามีความคาดหวังไว้ว่า วิทยาศาสตร์และการศึกษาเนี่ยควรที่จะผนวกเข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกันเลย
บูรณาการเข้าด้วยกัน
ครับ
รวมทั้ง วิทยาศาสตร์ด้านบริการหรือด้านอื่นๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้ต้องผนวกเข้าด้วยกัน
ถูก
ครับ
เพราะการศึกษาเป็นพื้นฐานในการที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่
อืม
การศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ มันจึงเป็นฐานในการที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่
คือสิ่งใหม่ๆจะต้องเกิดขึ้นละ
จะต้องเกิดขึ้นนะครับเพื่อ ต่อสู้กับสังคมโลกต่อสู้กับการแข่งขัน
มันเปลี่ยนเร็วมาก
ที่มันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในสังคมโลกปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
เราจะเห็นได้ว่ารัฐบาลชุดนี้เขากำหนด ให้มีสภานโยบาย สภานโยบายทางด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมขึ้นมา
อ่า
จึงเป็นที่มาของพระราชบัญญัติ สภานโยบาย
ครับ
ร่างเป็นตัวกฎหมายขึ้นมาเลย
เป็นร่างมาแล้ว
ครับเป็นร่างตัวกฎหมายขึ้นมา
ผ่านครม.เรียบร้อยครับ
ผ่านครม.แล้วก็
ผ่านกฤษฎีกา
ผ่านกฤษฎีการอเข้า สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
ครับ
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้
ก็คือต้องลงมาเล่นด้วย
ครับ ก็คือให้ นายกรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นฝ่ายบริหารที่สูงสุดเข้ามา
ครับ
กำกับครับ
เล่นด้วย นายกมีอำนาจหน้าที่กำกับด้านนโยบายยุทธศาสตร์แผนและจัดสรรงบประมาณ
ครับ
ส่วนรัฐมนตรี สภานโย ส่วนรัฐมนตรี
กระทรวง
กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแลหน่วยงานภายในกระทรวง
ภายในกระทรวง
เพราะนั้นเนี่ย ถ้า นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็น ฝ่ายบริหารสูงสุดเนี่ยบอกว่า นโยบายของเราต่อไปนี้เนี่ยการจัดการศึกษาเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ขึ้นมาบ้าง
ครับ
ก็ ให้หน่วยงานที่อยู่ภายใต้สภานโยบายเนี้ย support ตามแนวคิดของรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในพรบสภานโยบายการอุดมศึกษานี้ประกอบด้วยสภานโยบายการอุดม คณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและ นวัตกรรม
อืม
อันนี้เป็นหน่วยงานในสภานโยบายนะครับ
สำคัญ ครับ
ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้อยู่ในรูปแบบ ของคณะกรรมการก็คือบอร์ดนั่นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็หน่วยงานต่อมาก็คือบอร์ดต่อมาก็คือ บอร์ดการกำกับดูแล หน่วยงานต่างๆและก็กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์
ครับ
ใหญ่เนี้ย เขาจะทำงานแบบ integrate ก็คือบูรณาการเข้าหากันนะครับ
ครับ
สภานโยบายการอุดมศึกษาเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานบอร์ด
เป็นประธาน
ประกอบด้วยคณะกรรมการจากรัฐมนตรีจากกระทรวงต่างๆที่เป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมือง วิทยาศาสตร์เข้ามาเป็นบอร์ด
ครับ
นะฮะซึ่งรายละเอียดอยู่ในพรบฉบับนี้นะครับ อันต่อมาก็คือคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็จะ มีคณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง ให้อำนาจคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งประธานบอร์ด ของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมาจากการแต่งตั้งของครม.
กสว
อ๋อ
ฮะ
ซึ่งชื่ออาจจะซ้ำกับสกวเก่า
แล้วก็อีกอันนึงก็คือ บอร์ดกำกับดูแลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาเป็นประธาน ในด้านการกำกับดูแลนโยบายแล้วก็กำกับ ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆนะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าไอ้สภานโยบายเนี่ยเป็นสภาที่บริหารในรูปแบบของบอร์ด นะ
ครับ
เราย้อนกลับมาดูบอร์ดสภานโยบายการอุดม นะ ซึ่งสภานโยบายการอุดมเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างคน เพื่อที่จะไปสร้าง นวัตกรรม
ครับ
แล้วก็ คนที่สร้างจากการอุดมเนี่ยจะไปทำหน้าที่ในการ ด้านวิจัยพัฒนาต่างๆทางด้านวิทยาศาสตร์นะฮะ บอร์ดของสภานโยบายการอุดมเนี่ย ก็จะมี คณะกรรมการการอุดมศึกษา นะฮะ
เข้ามากำกับอีกทีหนึ่ง
ก็ จะอยู่ในรูปแบบของคณะกรรมการก็จะประกอบด้วย บุคคลต่างๆสำคัญที่มาจากวงการศึกษาเช่น ตัวแทนของอธิการบดี ตัวแทนของ ที่ประชุมอธิการบดี ตัวแทนของอดีตนายกสภามหาวิทยาลัยเข้ามาทำหน้าที่เป็นบอร์ด นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ทรงวุฒิซึ่งแต่งตั้งโดยครม.
ครับ
เข้ามาเป็นบอร์ดในการ กำหนดนโยบาย เพื่อที่จะเสนอ สภาใหญ่ สภานโยบายใหญ่ก็คือที่
อันนี้ละเอียดไปเอาอย่างนี้
ละเอียดไป
พรบการอุดมศึกษากระทรวงอุดมศึกษาพรบกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยจุดสำคัญอยู่ที่ไหนใครบริหารใครทำอะไรยังไง
ครับ พรบกระทรวงอุดมศึกษานี่เราได้พูดไปแล้วครั้งที่แล้วนะครับในเรื่องของ
ครับ อยากให้ย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็คือที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นหัวใจของพรบฉบับนี้ก็คือได้มี หน่วยงานขึ้นมา มีบอร์ดขึ้นมาบอร์ดก็คือคณะกรรมการการอุดมศึกษา
ครับ
และคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษา
เนี่ยตัวนี้สำคัญ
คณะกรรมการการอุดมศึกษาเนี่ยเป็นผู้กำหนดนโยบายทางด้านการศึกษา ว่า ยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ประเทศชาติกำลังต้องการนักวิทยาศาสตร์ที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> คณะกรรมการการอุดมศึกษาจึงต้องไปกำหนด หลักเกณฑ์วิธีการในการที่จะผลิตบัณฑิต
อ๋อ
ว่าต่อไปนี้มหาวิทยาลัย ในกำกับของกระทรวงเนี้ย จะต้องผลิตบัณฑิต
เช่นต้องการฟิวชั่น ที่สมเด็จพระเทพเสด็จไปดูนะ
ต้องการจะผลิตบัณฑิตออกมาในลักษณะไหนทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านไหนแล้วแต่นะฮะอันนี้ก็คือ
ต้องการฟิวชั่น กี่คนกี่คนวางแผนเลย10 ปี
ก็คือผู้ที่จะมานั่งตรงนี้จะต้องเป็นผู้มีวิสัยทัศน์เหมือนกันในการที่จะไปดูว่า
ใช่ครับเป็นผู้มีวิสัยทัศน์
วันนี้โลกเขากำลังต้องการอะไรแล้วจะผลิตคนของเรา
ถูกถูก
ครับ
ขึ้นมารองรับ
ไม่ใช่ผลิตโดยอำเภอใจเหมือนที่ผ่านมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เมื่อคณะกรรมการชุดนี้วางหลักเกณฑ์และวิธีการแล้วเนี่ย ก็จะมีคณะกรรมการอีกคณะกรรมการหนึ่งเข้ามาทำการ ตรวจสอบ วางหลักเกณฑ์วางมาตรฐาน ว่าไอ้การจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับ สภานโยบายเนี่ย ควรที่จะมีมาตรฐานอย่างไรบ้าง
อืม
1 2 3 4 5กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเลยเมื่อกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการแล้วเนี่ยคณะกรรมการ มาตรฐานเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการลงไปตรวจสอบกำกับ ถ้าพบว่ามหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาใดไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานของคณะกรรมการด้านการอุดมศึกษาเนี่ยก็เสนอ ขึ้นสู่คณะกรรมการการอุดมศึกษาเพื่อ เสนอให้ คณะกรรมการการนโยบายเนี่ย ทราบในการที่จะ จัดสรร
มีอำนาจในการตัดสินหรือเปล่าในการที่จะยุบไม่ยุบอะไร
แก้ปัญหา
คณะกรรมการการอุดมศึกษามีอำนาจในการที่จะ
ต่ออะไรเนี่ย
สั่งยับยั้งหรือ
เพราะว่าคราวที่ผ่านมาเนี่ยเห็นปัดกันไปปัดกันมาว่าไม่มีอำนาจ
ยุบ ว่าไม่มีอำนาจ ว่าไม่มีอำนาจ
แต่ตอนนี้มีแล้ว
เอาอย่างนี้ฟันธงว่ามีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ
ก็มีอำนาจนะตามกฎหมายใหม่เนี่ยก็คือมีอำนาจให้สั่งยุติการดำเนินการจัดการศึกษาหรือยับยั้งชั่วคราวให้ไป
ยับยั้ง
ให้ไป ทำให้ถูกต้องตามมาตรฐานซะก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคณะกรรมการการอุดมศึกษาเนี่ยกับคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษาเนี่ยมีอำนาจมาก
ครับ
ในการที่จะลงโทษ มหาวิทยาลัยในกำกับของกระทรวงนี้
อ้าวมาทางนี้หน่อย เกิดกระทรวงใหม่แล้ว
ครับ
กระทรวงศึกษาธิการไปทำอะไรล่ะ
กระทรวงศึกษาก็มีงานหนักอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าน้อยไปนิด
น้องปีนี้คือยังไง
ก็ ถ้าหากว่าพรบของ เด็กแรกเกิดจนถึง8ขวบผ่านสนชไม่ทราบผ่านหรือยัง
ครับ
ผมไม่ได้ตามพอดีแต่มันออกมาพร้อมกันเนี่ย เป็นกฎหมายที่ผ่านครม.มาพร้อมกัน
ครับ
ตรงนั้นน่ะ8ขวบก็จะดูแลโดยใครเนี่ย ผมจำไม่ได้นะ
ครับไม่เป็นไร
แต่ที่เหลือก็คือว่า เป็นเรื่องของประถมมัธยมและอาชีวะ
อาชีวะ
ก็อยู่ในมือของกระทรวงศึกษาธิการตามเดิม ก็ถือว่างานเบาไปเยอะแต่ดูแลครับ
ทีนี้อาชีวะเนี่ย ในระดับปริญญาตรีเป็นอุดมศึกษานะ
อันนี้คณะกรรมการบอร์ดเนี่ยจะต้องมาดูอีกทีว่าบอร์ดของสภาอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเนี่ยซึ่งกำกับกระทรวงใหม่เนี่ย
ยังอยู่ไหม
จะต้องมาดูแลว่าตรงนี้ซึ่งเป็นอนุปริญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องอุดมศึกษาแล้ว
ครับ
เพราะปัจจุบันเนี่ยอาชีวะเขาทำถึงปริญญาตรี นะฮะเขามีสิทธิ์ทำอันพรบตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่าในกฎหมายเขาเขียนหรือยกเลิกกันบ้างหรือเปล่าไม่รู้เลยตรงนี้
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าควรจะยกเลิกถ้าจะปรับระบบเสียใหม่เราต้องการ คนระดับที่เป็น นัก ผู้ปฏิบัติที่มีทักษะ เฉพาะในเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆมากเหลือเกิน ในเพื่อไปทำเศรษฐกิจรูปแบบใหม่นะฮะอันคนกลุ่มนี้อาชีวะก็ต้องรับผิดชอบไปแต่ถ้าอาชีวะมาทำกระดาษขายกระดาษด้วยเนี่ยมันผิดอยู่แล้ว ผิดรูปแบบซึ่งรัฐบาลก็ตัดสินใจหลายเรื่องดีนะอย่างเช่นหนึ่งครูเนี่ยครู5 ปียกเลิกเลยซึ่งผมว่าดีมากๆครู4
ครับ
ปีนะพูดครูนิดนะพูดครูนิด
ไม่เป็นไร
ครู4 ปีเนี่ยพอแล้วเพราะปีหนึ่งเนี่ยมาเรียนวิชาทั่วไป พอปี2ปี3จึงไปเรียนวิชาเฉพาะที่ คนที่จะเป็นครูเขาชอบ
ครับ
เช่นเขาอยากเป็นครูคณิตศาสตร์คนคนนี้ต้องไปเรียนเรื่องเกี่ยวคณิตศาสตร์ต่างๆให้เต็มที่ กับสาขาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
ปีสี่เลย
จากนั้นพอปี4ปีอะไรก็มาเรียนวิชาชีพที่เป็นทักษะของความเป็นครูความมี
เอาอย่างนี้มีการร้องกันขึ้นมา หลังจากที่ออกรายการไป 2 ครั้ง
ครับ ครับ
บอกการประกันคุณภาพอ่ะ
ครับผม
วันๆครูบาอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
มานั่งแก้เอกสารเนี่ยพรบตรงนี้และกระทรวงศึกษา เรามีอะไรจะเสนอแนะทำให้สิ่งเหล่านี้ลดแต่มาเพิ่มคุณภาพเด็ก
คือจริงๆแล้วในกฎหมายเนี่ยไม่สามารถเขียนลึกลงไปในรายละเอียดเป็นมาตราได้
ต้องแนว
ครับ
แต่กฎหมายก็สามารถจะไปออกเป็นกฎกระทรวงได้
เป็นกฎกระทรวง
ไม่ว่าจะเขียนกฎหมายดีหรือกฎกระทรวงดีพรบดีหรือกฎกระทรวงเขียนไว้ดีเยี่ยม แต่ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายบังคับใช้ไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือบังคับใช้กฎหมายโดยไม่เป็นไปในทางที่สุจริตซื่อสัตย์ต่ออำนาจหน้าที่ตัวเองกฎหมายดีอย่างไรก็
ก็มีมาตรา 157ไงมีมาตรา157แต่ว่าเท่าที่ดูนะ
ไม่มีผล
ก็ไม่เห็นมีการบังคับใช้นะที่ผ่านมา พอจะบังคับใช้ก็หลุดทุกที เราก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
คือมาตรา157เนี่ยมันเป็นบทบัญญัติตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญานะครับมันเป็นบทบัญญัติที่กว้าง
ครับ ครับ
การกระทำความผิดเฉพาะเรื่องหลุดจากเฉพาะเรื่องมาแล้วถึงมาลงตรงนี้ก็ถ้าจะพูดง่ายๆคือมันเป็นมาตรากระโถนท้องพระโรง มันกว้างเพราะนั้นการนำสืบเพื่อที่จะลงโทษจำเลยในการกระทำความผิดเนี่ยมันยากแก่การพิสูจน์นะฮะ ตามปรัชญาของกฎหมายอาญาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่า ยังมีเหตุ สงสัยอยู่เนี่ยกฎหมายบอกว่าให้ยกประโยชน์แก่จำเลย
อ้าว
ถ้าไม่สามารถพิสูจน์หรือนำสืบให้ชัดว่าเขาได้กระทำความผิดจริงเนี่ยหลักกฎหมายอาญาบอกว่าจะเอาคนบริสุทธิ์มาลงโทษไม่ได้
อืม
เพราะนั้นเนี่ยการฟ้อง157เนี่ย ทนายความหรือว่าอัยการเนี่ยต้องสืบอย่างละเอียด แล้วก็ได้พยานหลักฐานที่ชัดเจนศาลจึงจะลงแต่ถ้าปรากฏว่าสืบแล้วเนี่ยไม่เป็นที่ประจักษ์ว่าผู้กระทำความผิดได้กระทำความผิดจริงเนี่ยศาลยกซะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ กลับมาสู่ในจุดที่เราคุยกันนะครับเพราะช่วงสุดท้ายรายการแล้วเหลือเวลาอีกประมาณ 3-4 นาที มีอะไรที่จะเพิ่มเติม ในพรบฉบับนี้หรือไม่ที่เห็นว่าสมควรที่จะเพิ่มเติมหรือว่าส่วนไหนที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ
คือภาพรวมของมหาวิทยาลัยนะฮะที่เป็นอุดมศึกษาเนี่ยเป็นบุคคลระดับครีม
ครับ ครับ
ระดับมันสมองของชาติเขามีเกียรติ เขามีสารภาพพิเศษ
ครับ
คือเป็นนักวิชาการ ผมว่าเมื่อรัฐบาลมีพรบ2ฉบับนี้เนี่ยพอเพียงแล้ว อยู่ที่ ทำความเข้าใจกับสังคมรอบๆแล้วก็สังคมมหาวิทยาลัยให้เข้าใจว่าในบริบทอย่างนี้มหาวิทยาลัยพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศ ทำให้แสงปลายอุโมงค์ที่เรามองออกไปมันจะได้เห็นนวัตกรรมของทุกศาสตร์ทุกด้าน ที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ผมมีความหวังในเชิงบวก
ทีนี้ มีความหวังอย่างนั้น
ครับ
สิ่งที่เราพูดเนี่ยกำลังสร้างคนให้เก่งว่างั้น
ปรากฏการณ์ใหม่สร้างคนใหม่
ต้องการให้เก่ง
สังคมที่มีนวัตกรรมใหม่
แต่เราไม่ได้มีการพูดกันในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของคน
อันนี้
เราจะแทรกเข้าไปตรงไหน
ผมเรียนตามตรงว่า
ในจุดไหนดี
มันเป็นหน้าที่ของเราซึ่งเป็นสังคมชาวพุทธ
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่ง ที่จะต้องทำหน้าที่ ประยุกต์เอาหลักคำสอนของศาสนาพุทธปรัชญาของพุทธมาสู่การปฏิบัติให้ได้ เพราะว่าตรากระทรวงมันก็ชัดเจนตราวช.ก็ชัดทุกอย่างตราชัดเจนหมดมันสื่อสารถึงปรัชญาพุทธหมด มหาลัยสงฆ์เนี่ยทำหน้าที่ ดีมากอย่างเดียวตอนนี้คือให้โอกาสกับ พระเณรที่ไม่มีโอกาสเข้ามหาลัยได้ปริญญาได้กระดาษไปอันนั้นน่ะผมเองเห็นด้วยแต่มหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยควรจะประยุกต์ทิศทางการพัฒนาตนเอง ให้มีปริญญาธรรมขั้นสูงแต่ประยุกต์ปรัชญาพุทธเพื่อการอยู่ดีมีสุขของประชาชนชาวไทยด้วย ผมว่าเรื่องนี้ยาวต้องพูดใหม่ ต้องเริ่มใหม่ต้องไปเป็น session ใหม่ครับผมว่าวันนี้นะพรบสภาอุดมศึกษาตรงนี้วิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมและกระทรวงใหม่ที่เกิดขึ้น
พูดยาว เพราะว่ามีหลายเรื่อง อ่ะ
พอเพียงที่จะทำการกำกับหรือคัดหางเสือ
ให้อำนาจ
มีทั้งอำนาจมีทั้งการ
และการกำกับ
มีบริบทของนโยบายและวิสัยทัศน์ชัดเจน
ไม่มีปัญหาว่าผมไม่มีอำนาจนะ
ไม่มีอำนาจแน่นอนเพราะนาย
ไม่มี
<laughs>
กแล้ว
อ้าว
นายกนั่งแล้ว
อาจารย์จรัสในฐานะเป็นนักกฎหมาย
ครับ
มองว่าพรบฉบับนี้เป็นอย่างไร
พูดถึงหลักการและเหตุผลแล้วก็ในเรื่องของการ ที่จะ integrate หรือการ
อืม
integrate
บูรณาการ
หน่วยงานเข้าหากันเนี่ยนะฮะโอเคเขียนกฎหมายไว้ดีนะฮะบูรณาการได้
ครับ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่ากฎหมายเนี่ย เขียนเอาไว้เนี่ย ถ้าไม่มีบทลงโทษ
อืม
มันก็มีการละเมิดได้
อืม มีไหมในนี้มีไหม
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยกฎหมายสองฉบับนี้ไม่มีบทลงโทษ
อืม
นะฮะไม่มีบทลงโทษ
ถ้างั้นต้องเพิ่มนะ
ใช่
ก็คงอนุมานเอาว่าถ้ามีการละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายสองฉบับนี้ก็คงไปบังคับพึ่งกฎหมายอาญาก็คือ157นั่นเอง
อืม
อย่างที่ผมเรียนแล้วข้างต้นว่าการฟ้องดำเนินคดี157ในเดี๋ยวนี้ข้าราชการเนี่ยไม่กลัวแล้วเพราะว่า
ถ้าเราจะใส่ไปในนี้ล่ะ
พิสูจน์ยาก
จะได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยบทกำหนดโทษกฎหมายเนี่ยน่าจะมีบทกำหนดโทษนะครับ
ครับ
บทกฎหมายที่ไม่มีบทกำหนดโทษก็เหมือนเสือไม่มีเขี้ยวเสือกระดาษนะฮะ
เสือกระดาษ
อ๋อ
พรบนี้จะเป็นเสือกระดาษไหม
ถ้า
เออถ้าเป็น
เอาฟันธงเลยใกล้หมดรายการแล้ว
ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผู้บังคับใช้
ผู้บังคับใช้
ฮะและก็ขึ้นอยู่กับความเอาจริงเอาจังของ ตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
อืม
เจ้าสังกัดกระทรวง ถ้านายก เอาจริง หัวส่ายหางก็ต้องกระดิก
ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้านายกไม่ให้ความสำคัญด้านการศึกษา
เพราะอย่าลืมว่า
มันก็
พอการเลือกตั้งใหม่เนี่ยนะครับ
ฮะ
อำนาจเนี่ยอยู่ที่ฝ่ายการเมือง
ครับ
จะเกรงใจกันหรือเปล่า
ฮะ
ครับ
อันเนี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าคิด
ต้องขอบคุณครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศชาตินะครับพรบทั้งสองฉบับที่ตั้งกระทรวงการอุดมศึกษา ขึ้นมาใหม่เนี่ย จะสำลิดผลมากมายเพียงใดก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับผู้บังคับใช้ กฎหมายและส่วนที่สำคัญก็คือพวกเราเองเนี่ยนะครับจะทำยังไงให้พวกเราเองหรือบุตรหลานของเราเนี่ยมีคุณภาพที่จะแข่งขันกับคนทั้งโลกได้ 7,000 กว่าล้านคน ไหลเวียนเปลี่ยนไปมากมาย
เรา70 ล้าน
นะครับ เรามีอยู่70 ล้านคน วันนี้มีคนแฝงเข้ามามากมาย
ครับใช่
มหาลัยต่างๆมีการซื้อขายกัน ในท้องตลาด นะจากต่างประเทศ ยังคงมีเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่อันนี้ต้องฝากสนช.นะครับในฐานะที่ท่านคือหลักในการที่จะ
ให้ความ
ทำให้พรบฉบับนี้มีประสิทธิภาพหรือไม่วันนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.ธรรมศักดิ์ พงษ์พิชยมาศนะครับท่านอาจารย์จรัส วีสุวรรณนะครับลาท่านผู้ชมมาพร้อมกันครับสวัสดีครับ
ดีครับดี